FEDFE อยากจะบอยแบนด์น้องกราบสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเฮ้ย
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
จับพวงมาลัยเดี๋ยวค่อยหวัดดีก็ได้ครับผมต้าด็อกเรสนะครับแล้วก็นี่ครับยัด
ยัดหา
เฮ้ยจับจับพวงมาลัยก็วันนี้ก็นะฮะพี่ๆบอกว่าจะมาตามติดชีวิตเราวันนี้ครับ
Okay.
ผมและเพื่อนสนิทผมยัดหา
ครับผม
เฮ้ยจับพวงมาลัย
กูจับอยู่เนี่ยกูจับไว้แล้วเนี่ยมึงไม่ต้องกลัวหรอกไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงก็มองทางด้วยดิคือไหนๆเป็นวันว่างแล้วมีรายการมาถ่ายทำสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วครับ คือกลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าครับโรงเรียนราชดำริเดี๋ยวจะชวนยัดกลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าครับแต่ว่ายัดมันอยากไปอาบอบนวดเดี๋ยวผม หาวิธีก่อนเฮ้ย ยัดกลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่ากันไหม
เออ
ไปปะ
มึงจะไปทำเหี้ยอะไรกูหาโอกาสมานานแล้วเนี่ยที่ออกมาทำงานแล้วเสร็จไวเนี่ยเออจะได้ไปอ่างไง
อ่า กลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่ากันนี่วิถีดาราเลยนะเว้ย
นานๆทีได้ไปพักผ่อนกูก็อยากแช่นงแช่น้ำให้ตัวสะอาด
เราเนี่ยที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยกลับไปโรงเรียนเก่า
อ๋อ
พอเราลงไปปุ๊บเด็กทุกคนจะต้องอึ้งหันมองแล้ววิ่งกันมาเป็นกลุ่มวิ่งกันมาเฮกันมาวิ่งเข้ามาลุม
ขนาดนั้นจริงเหรอ
จริงเว้ย
ไอ้ที่นี่ทุกวันนี้กูก็เบื่อแทบตายนะเว้ย
มองทางด้วย
อ๋อเพราะกูไปไหนก็เห็นแม่งมีแต่คนจี๊ดแบบกรี๊ดจะเด็ดกับวาวาวกรี๊ด
อ่าใช่ใช่ใช่สถานที่เดียวที่คนจะกรี๊ดมึงและกูมากกว่าคนหล่ออย่างจะเด็ดและหวาวว้าว
อ่า อ่า
ก็คือโรงเรียนเก่าเราไง
อ๋อ
อ๋ออ๋ออย่างนี้คือไปใช่ไหม
อ๋อไอสัตว์ไอซอยเฮี้ยนี่มันออกยังไงวะกูวนนานแล้วเนี่ยไอสัตว์
เฮ้ยมีเด็กทักเราด้วยบอกแล้วว่าแหมมาโรงเรียนเก่าเราดัง
เออ เออ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
อะไรนะ We are so
เออ เอ
<laughs> ได้ได้
อ
ครับผมขอบคุณมาก
เออไปมึงไปก่อนก่อนกูจะขาขอสามคำไอสัตว์
อย่าไปถือสา
อ่า
เด็กมันเมากาวมาแหละ
ทำไมกูหน้าเหมือนทับทิมตรงไหนวะ
<laughs> เหมือนเหรอ เดี๋ยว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  ทำไมมึงไม่ลงประตูฝั่งนู้นไอสัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยกูลงฝั่งนู้นมันไม่มีกล้อง
อ๋อ ฉลาดนะเราอ่ะ
ไอสัตว์อยู่วงการนี้กูรู้นะว่ากล้องอยู่ไหนไอ้เหี้ยกูจะเดิน
อ๋อ
มาทำอะไรครับ วันนี้โรงเรียนปิดครับ
นะ
โรงเรียนปิดวะ
โรงเรียนปิด
ครับ
ปิดประตู
สอบปิดเทอม
ครับ
อันนี้ช่วงปิดเทอมอ่ะ
โรงเรียนปิดเทอม
นี่เดือนอะไร เมษา อ๋อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ปิดเทอมอ่ะ เดี๋ยว
โรงเรียนปิดเทอมมึงพากูมาทำไม
กูไม่รู้
โรงเรียนปิดเทอมมึงพากูมา
เอาเด็กสมัยนี้เขาไม่ได้เรียนทุกวันแต่
ลุงงี้กูไปอ่างศิลาสบายใจไปแล้ว
อ่างอบนวด
อ๋อ
เฮ้ยกูขอโทษด้วยเว้ย
เดี๋ยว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 
ฮะ เฮ้ย
กู
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพวกเด็กมาสอบซ่อม
อ่าไอ้เด็กพวกนี้แม่ง
เฮ้ย
หัวแบบหัว
มากันเพียบ
มันเป็นเด็กที่หัวหัวไม่ไวอ่ะต้องมาคอยสอดซ่อมแบบไม่ฉลาดนู่นนี่นั่นนะ
อ่าใช่ อ่า เฮ้ยเด็กมันมองเราแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กมันเห็นเราแล้วเว้ยเฮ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 ้ยมันอึ้งแล้วเด็กมันอึ้งแล้วเฮ้ยมันรวมตัวกันแล้วเว้ย
เหรอเหรอ เออเออ เออ
เฮ้ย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 รวมตัวกันเป็นฝูงเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราเราทักมันทักมัน
ทำยิงยิงทักเลยเหรอ
ทักทักมันหน่อยทักมันหน่อยเฮ้ย
ทักอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยว่าไง อ่าเฮ้ยแม่งอึ้งแม่งอึ้งเฮ้ยแม่งรวมกันเป็นกลุ่มแล้วเว้ย
เฮ้ยแม่งขยับแล้วเว้ยแม่งเห็นแล้วเว้ย เออเฮ้ย เออเป็นไปอย่างที่มึงพูดเลยใช่ไหม
เฮ้ยแม่ง ใช่แล้ว
และแล้ววันของเราก็มาถึงต้า
ใช่แล้วมาเลยน้องๆ มันวิ่งมาเลย
<laughs>
เป็นไง
เออ
กูบอกแล้วไง
อ่ามึงบอกกูว่าเดี๋ยวน้องๆนี่จะมองกันเป็นแถว
ว่า ทุกคนจะต้องหันมองใช่แล้ว
แล้วก็เฮกันวิ่งมา
วิ่งกันมาเฮกันมาใช่แล้ว
เป็นไปอย่างที่มึงพูดเลย
แล้วก็มาลุมถึงเรา
ลุมถึงเรา
วิ่งเข้ามาลุมวิ่งมาเป็นกลุ่มเอ้ย เอ้ย กู พี่ต้ากับพี่ยัตรุ่นพี่มึงนี่ราชดำริรุ่นยี่สิบสาม
เอารุ่นพี่ก็ไม่บอกทุกคนเคารพ
เอ่อ เดี๋ยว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  ปล่อยให้ฝุ่นมันเกาะหัวพวกกูไปเถอะไอ้สัตว์ โอ้โหตบซะเลือดแทบจะคั่งในสมองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจะฟ้องเนวัดดาวให้หมดเลยคือพี่สองคนเนี่ยอยากมาแบบว่า มาคุยกันเรื่องแบบว่าสมัยเรียนม.ปลายวีระเกียนสมัยลำ
วีรกรรมสมัยเรียน
อ่า ไม่ได้มานานเท่าไหร่ละ
โอ้โห ของกูนี่ หลายปี
ไม่น่าเชื่อหลายปีนึกสนาเลยครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวช่วยกันเล่าวีรกรรมสมัยเรียนหน่อยคุยเรื่องนี้ดีกว่าแบบว่าแฟชั่น
อ่า
ทรงผมทรงผมแต่ก่อนก็จะแบบว่าต้องต้องขอลักลักใส่นิดนึง
อ่าทรงผม อ่ารักษาต้องต้องทิ้งนิดนิดทิ้งนิดนิดอ่าหรือลานบินใส่เยลต้องใส่เยลต้องใส่เยล
แอบแอบ อ่า อ่าอ่าใส่ใส่เยลตั้งนะทรงแบบหวีอย่างเงี้ยตั้งอันนั้นเป็นสมัยนี้ไว้ผมไง
ใส่เยล อ่า หัว
หัวโล้นคือเฟี้ยว
หัวโล้นคือเฟี้ยวเหรอ
อ๋อคือสมัยนี้ใครไว้ผมยาวมันก็ดูธรรมดาแล้ว
ใช่ธรรมดาไป
อ่าอันนี้แฟชั่นเรื่องทรงผม
อ่าทรงผม
คราวนี้มาเรื่องเสื้อ
อ่า
สมัยเราต้องอะไรนะผ้าดิบซื้อที่ไหนนะเสื้อผ้าดิบ
ผ้าดิบผ้าดิบ อ่า
ไม่ใช่แบบชุดนักเรียนแบบเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ถามอุณหภูมิหรือการทำอาหารไม่ใช่ดิบหมายถึงแบบ ผ้ามันแบบ
อ่า
ขึ้นริ้วรอยเยอะๆมันดูดิบๆอ่ะอ่า
อ่าต้องติดกระดอคุมด้วย
กระดุมคอ
อ่าขอโทษ ไม่รู้ประเด็นนี้ชอบพูดผวนนี่นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่า
อ่าเป็นกระดุมคอแต่แต่มีอยู่ยุคหนึ่งที่แบบว่าเขาจะไม่ใช้กระดุมคอเขาจะเข็มกัด
อันนี้แบบ อ่าเข็มกัดติดตรงนี้
เข็มกัดติด ทั้งที่ติดกระดุมได้แต่มันไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยว
เออเออ ก็มีแบบนี้นี่นี่
อ่า
เอาปกเอาปกเข้า
อ่า
ทำเป็นคอจีนคอจีน่
ใช
นี่ต้องคอจีนคอจีนนี่แบบนี้สมัยนี้เขาทำกันไหม
เออ ไม่ทำ
ไม่ทำอ่ะ
กางเกงเกงดีกว่ากางเกงดีกว่า
กางเกง
กางเกงยุคเราไง
ถ้าเปิดยีนแข็งสั่งตัดใหม่
ผ้าด้าน ง่ายก็จะ อ่าหูควายหูควายหูใหญ่
เดินไปเลย ไขว้หูตะเข็บคู่ตะเข็บคู่
อ่า
แล้วก็ต้องมีริม
ริมริมแดง
ข้างหลังข้างหลังก็เป็นหูคู่อ่าจนมีคำฮิตสมัยนั้นอะไรนะ
อ้าว ฟิตปังกระเป๋าหลังหูคู่
สมัยนี้เป็นไงแฟชั่นกางเกง
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
โชว์ได้โชว์ได้
เห็นไหม
อันนี้หูคู่ชนะอ่าเดี๋ยวกางเกงเลอะปัดตูดหน่อย
อ่า อ่า อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไหนไหนกางเกงมหาลัย อ๋อ
แนวใหม่เลยเนี่ย
อันนี้คือแฟชั่นของสมัยนี้สมัยเราไม่มีนะ
อ่า ไม่มีไม่มี
อีกข้างนี้ คราวนี้ถุงเท้า
อ่า ได้ถุงเท้านี่จะโชว์ไปเลย
เท้า ถุงเท้าเดี๋ยวเอาโชว์ใกล้ๆถุงเท้า
พี่มองไม่ค่อยเห็นเลยมองหน้าหน่อยมองหน้าหน่อย
ตรงนี้ก็โอ้โห
เออแน่โอ้พี่มองชัดหน่อย
เท้าอ่า
เดี๋ยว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  ว่ามึงโชว์นานในเลือดกูไม่เดินเลยนะยุคแรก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 ไปยุคแรกไป
นี
ยุคแรกไป่ อ่าในยุคแรกยุคแรกยุคแรกเออ
เฮ้ย นี่คือยุคแรก
ยุคแรกยุคสองเนี่ยม้วนครึ่งเดียวม้วนครึ่งเดียวฟ้าบพอเสร็จแล้วยัดไส้
อ่า อ่า
ยัดไส้อ่ายัดไส้เข้าไป นี่ยุคสอง
ต้อง
ต้องเห็นตะตุ่มหน่อยเห็นตะตุ่มคือคือแบบ
ต้องโชว์ตะตุ่มมาโอ้โหพี่ตะตุ่มดำใครตะตุ่มด้านก็อายหน่อยอ่ะนี่
แทบเหมือนจะไม่ใส่เลย อ่าเนี่ย
ต้องอย่างไงสมัยพี่นี่คือจ้าบ
จ้าบแล้ว
สมัยเราทำไงถุงเท้า
สั่นสั่นสั่น
อ๋อเน้นถุงเท้าสั้นเฮ้ยนี่ยัดคืองี้
ไหนดูดิ อ่า
นี่คือสมัยเราฮิตแบบนี้จ้าบ
อ่า อ่า
สมัยน้องเขานี่ปีสองพันสิบห้าก็คือเป็น
เดี๋ยว
ถูกถูกเท้าสั้น
ถุงเท้า ถุงเท้าสั้นเห็นใส่หลายคนเลย
จ้า จะได้ไม่ต้องม้วนลงอ๋อ
แล้วถ้าถ้าสมัยนี้ใครทำอย่างนี้คืออะไรเท่ป่ะ
แล้วแล้ว
เฟี้ยวป่ะ มันเป็นเรื่องของยุคสมัย
เฮ้ยมึงจะยืนข้างหลังทำไมเนี่ย
คราวนี้มาดู แฟชั่นรองเท้ากันบ้างสมัยพี่ฮะ
อ่า
ใส่รองเท้าเนี่ยต้อง Nanyang เสร็จปุ๊บเฮ้ยใส่เดิมๆนี่มันแบบมันไม่จ้าบอ่ะ
อ่า
คือมันถ้าสมัยนี้เขาเรียกว่าเหมือนมันต้องเอามาโมให้รองเท้า Nanyang เนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนี่คือสมัยพี่
สมัยยุคยุคพี่เนี่ยมันจะไม่มีโลโก้
เออ
Nanyang เนี่ย
ใช่
แต่ว่า
ทำไม
คนมันก๊อปกันเยอะ
ใช่
มันก๊อปกันเยอะพอก๊อปกันเยอะเสร็จงานนี้ Nanyang ก็เลยทำโลโก้มาเลยใช่ก๊อปที่ตีกันที่ออกกันได้ก๊อปตรงนี้เยอะโอ้ยตบเด็กกูโดนปะวะยังไงเยอะตกใจตกใจ
Nanyang ก็เลยทำให้มีโลโก้
ทำให้มีโลโก้ทำให้ชัดเจนไปเลยว่านี่คือของนันยาง
จะได้ก๊อปยาก
อ่าคนอื่นจะได้แบบก๊อปมีของปลอมของปลอมจะได้ดูออกตอนพี่นะส่วนตัวพี่นะพี่เอาสีมาลง
อ่า อ่า
สีมาลงแบบว่าให้แบบ
เขียนตามโลโก้ Nanyang เลย
ให้เท่ๆเลยให้เด่นให้ชัดเลย
อ่าให้มันเด่นไง
อ่าให้เด่นให้ชัดเลยแล้วยุคนี้ทำกันวะยุคนี้ทำกันวะ ฮะ ทาสีนะแล้วแล้วแล้วเด็กยุคนี้ทำยังไงวะเด็กยุคนี้ทำไงไหนโชว์หน่อยดิ
เต้หัวแจ๊ด
อ๋อไหนไหนไหนดูดิ อ๋อ
อ๋อเอาลิควิดทา
อ๋อ
โอ้โห ซักบ้างเหอะนะ เออรู้รู้ว่ามันทนแต่ว่าซักบ้างเถอะ
โอ้โหฮัลโหลสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดี
เฮ้ยมึงจะไปเล่นดัง
เรียกพี่ลองลมดิผมพร้อม
เฮ้ยแต่ Nanyang อะเรื่องจริงเลยตอนนี้พี่เรียนอยู่อะ
ทำไม ว่า
ตอนนี้กูเรียนอยู่อะ
อ่า
ถ้าแม่งยิ่งเก่าอะ แบบซี่ๆกับ
อ่า
แม่งสวยนะแม่งแบบ
ใช่
แม่งเฟี้ยวมากแม่งจามวับบอยมากเลยเนี่ยตอนที่กูอยู่ตอนเรียนอยู่อะกูเป็นเซียนเรื่องดูรองเท้าเลย
อ่า อ่าเสียเลยทำไมอ่ะ
เพราะว่าจะมีออเดอร์เข้ามาสั่งอยู่ตลอดเวลาอันนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบบาท
อ๋อโค้งสุดท้ายแล้ว
ผมรับออเดอร์ผมรับออเดอร์ห้าสิบบาท
ขายได้เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
โอ้โห
อ้าวถ้ามีปัญหาอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเลย
ทำไง
เรามีการบริการรับเทิร์น
ยังไง
ยุคยุคเก่าของเมื่อก่อนเขาจะอาศัยห้องคอมพิวเตอร์แล้วก็ห้องสมุด เขาก็จะมีกระบวนการให้ถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องเราก็ฟอร์มเราก็ฟอร์มว่าเราใส่คู่นี้ไป
แค่นั้น อ่า
เราไปถอดไปห้องสมุดฟึบ
อ่า
พอเราเข้าไปฟึบเดินเข้าไปตากแอร์ให้เย็นฮ่าฮ่าฮ่าพอเสร็จแล้วเราก็เดินออกมาแล้วก็ใส่ของคู่อื่นกลับ
อ๋อตีเนียน
อ่า
ไอสัตว์ขโมย อันนี้อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นไอ้นี่รองเท้ากินข้าวได้
รองเท้าอะไรกินข้าวได้
นี่แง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 ่
ดูดูคุณภาพเนี่ยรองเท้าน้องๆเนี่ย
เอาบ้าบ้า
เห็นป่ะ
เฮ้ย
ลองดูเนื้อในอ่ะจริงๆอันนี้ให้ดูเป็นเสียรองเท้าดูถึงเนื้อในนะฮะ
เฮ้ย
ดูการเย็บจะไม่เหมือนรองเท้าที่อื่น ความแน่นหนาความแน่นหนานะฮะดูนะครับ คุณเคยเห็นไหมว่ารองเท้าอ่ะมันหาได้ยากมากนะฮะในประเทศนี้ที่รองเท้าพื้นเนี่ยจะสึกแต่ว่ายังใส่ได้อยู่หายากไหมหนึ่งรองเท้าสึกแต่ยังใส่ได้อยู่
อ่า หายาก ใช่
สองยิ่งเก่ายิ่งสวย
เออเออ
อ่าดูของก็ดีคือมันคือ balance balance การลงเนื้อดีที่ นี่กูดึงขนาดนี้เลยนะ
กูพยายามห้ามมึงแล้ว
นี่กูเพลิดเพลินกับรองเท้าขนาดนี้เลยเหรอเห็นไหมครับท่านผู้ชมผมยืนยันเลยเนี่ยว่ามันทนจริงๆมันทนแม้ว่าจะเจออะไรสภาพยังไงเนี่ยฟึบนี่
แล้ว อ่า อ่า
ผมมาใส่กาวนี่สภาพปกติแล้วดูเหมือนใหม่
ใส่ได้เหมือนเดิม
มันทนเหมือนเดิมนี่ยังไปคัดชูได้ด้วย
<laughs> เฮ้ย
ไปคัดชูได้ด้วย
โอ้โหใช่เลยใส่เที่ยวได้เลยเนี่ย
เห็นไหม เห็นไหมลองถอดรองเท้าใส่ลิขิต ต้องเรียกลิขิตว่าพอโรงเรียนแล้ว
นี่เนาะปึ๊บ
อ่ะใส่
เฮ้ย slip-on
อ้าวไปรองเท้าแตะเห็นไหมเออ
slip-on อ๋อ
อ่ะอันนี้พอเปลี่ยนพอออกไปข้างนอกไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่พอเจอผู้หลักผู้ใหญ่ใส่ไปปั๊บโอ้ยเป็นคัดชู
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ อ๋อระบายทนจริงๆ
ทนจริงๆ
แต่ไอ้เจ้าของจะทนมึงไม่ได้แล้วเนี่ย
สอง
มันจะมาต่อยมึงแล้วเนี่ยนี่นี่โชว์ลิ้นโชว์ลิ้นโอเค
ทนมากครับ อ่าโชว์ลิ้น
ลิ้น burn ครับ
เดี๋ยวลิ้น burn
อันนี้ก็เป็น อีกอีกการโม
อ่าอีกสไตล์หนึ่ง
อีกแฟชั่นหนึ่งของสมัยนี้มีแบะลิ้นออกมา
อ่า
คือแบบว่าที่เราคุยกันมาเรื่องแฟชั่นทรงผมก็เปลี่ยนไป
อ่า เปลี่ยน
การใส่ทรงใส่เสื้อก็เปลี่ยนกางเกง
เปลี่ยน
การม้วนถุงเท้าก็เปลี่ยนแต่มีอย่างหนึ่งที่รุ่นพี่เนี่ยที่เขาเรียกว่าจ๊าบกับรุ่นน้องที่เรียกว่าเฟี้ยวเนี่ยที่มันเหมือนกัน
เปลี่ยน อืม อือฮึ
คือรองเท้า
ใช่
ยังใส่ Nanyang อยู่
ใส่เหมือนเดิมพูดจริงๆนะไม่ได้ตอแหลหรือว่ากระบวนการใดๆเลยนะรองเท้า
อ่า
Nanyang ดีสุดจริงจากการใส่มาแล้วทนการใส่แล้วมีความสวย
เขาเรียกว่ามันมีเสน่ห์
อือฮึ
คือมันแปลกมันเป็นแบบรองเท้าที่แบบว่า ยิ่งเก่าแม่งยิ่งสวย
ใช่
อันนี้ถามน้องๆดีกว่า ทำไมถึง ใส่ Nanyang
น่ะ
มันใส่แบบโอเคสุดอะ
ว่ามันสวยดิดูเก๋าดิ
มันไม่
แล้วยี่ห้อมันเป็นไงยี่ห้ออื่นมันไม่ไม่มันมันไม่เก่าอ่ะยี่ห้ออื่น
มันพวกเด็กติ๋มเด็กติ๋มเด็กติ๋มใส่อ่ะ
พวกเด็กติ๋มใส่อ๋อเด็กไม่ติ๋มหุ่นหนึ่งมึงน่าจะติ๋มนะ
แน่น
อะไรแน่นมันมี balance มีน้ำหนักใช่ป่ะล่ะ
มันทน
มันทน
ซื้อมาแล้วใส่ได้ทั้งปีเลย
อ๋อเพราะมันขาดแล้วมึงไม่เปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่ใช่ยิ่งขาดมัน
มันขาดแล้วมึงไม่เปลี่ยนหรือเปล่า
ยิ่งขาดมันยิ่งเท่ไงก็เลยยิ่งใส่
อ๋อ
มันกระชับครับ
มันกระชับมึงละเชือกแน่นหรือเปล่า คือใส่พอดีเท้าเหมือนออกแบบมาสำหรับคนไทย
หาซื้อง่าย
มันหาซื้อง่ายเออใช่
ก็มันฮิตไง
มันมันมีทุกที่
มันเป็น ตำนานมาจากรุ่นสู่รุ่นครับพี่
โอ้
อ๋อ
ไอ้นี่ดูโฆษณาเยอะ
ผมเอาขึ้นหิ้งใส่กรอบเลี่ยมทองไว้เลยพี่บน
นั่นรูปพ่อมึงหรือรูปเท้าอ่ะ น่าเอารูปพ่อไปทำมากกว่านะ
ใส่แล้วสบายตี
ใส่แล้วสบายตีน
สบายตีนใส่มาแล้วสบายเท้า
สบายเท้า
เท้า Nanyang ก็มีของที่แบบก๊อปปี้เลียนแบบเพียบเลยทำไมไม่ใส่อ่ะทำไมต้องใส่ของแท้
ใส่มันไม่ทนเหมือนของแท้ครับ
ใส่แล้วไม่เชยมันใส่ได้ทุกยุค
มันใส่กันทั้งแก๊งอะพี่
อ๋อ
ใช่ใส่ไม่เหมือนเพื่อนมันเชยไงมันไม่เหมือนเขาไง
อ๋ออ๋อ
อ๋อมันจะไม่เหมือนคนอื่นเขาเขาก็ใส่กันหมด
อ๋อ ใช่
ของก๊อปมันกระจอกพี่ใครเขาใส่กันของก๊อปเดี๋ยวนี้
อ๋อ
Nanyang กันทั้งนั้นแล้ว
อืม อ่าก็นะได้คุยกับน้องๆไปสนุกสนานก็คือที่เราพยายามแบบม้วนถุงเท้าพับคอจีน โมนู่นโมนี่ก็แบบว่าเหมือนตอนนั้นเพื่อแบบอยากให้คนอื่นน่ะมอง
อ่า
ว่าเราเก๋า
ใช่
คือพอโตมาแล้วมันนึกย้อนมันก็เหมือนแบบเออทำไปทำไมวะ
<laughs> คือพวกพี่เนี่ยก็มาเยี่ยมมานู่นมีนั่นมันก็ผ่านอะไรมาก็บอกน้องๆ
อ่า อ่า
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยอันไหนจะถูกผิดหรือจะไม่รู้หรืออะไรไม่ดีเนี่ยบางอย่างพวกพี่ก็ ไม่แบบ ไม่สามารถบอกได้ทุกอย่าง
อ่า
แต่เรื่องรองเท้านี่กูยืนยัน
<laughs> โอ้จะดีอยู่แล้วเชียว
รองเท้ากูยืนยันกูว่ารองเท้ามันดี
อ๋อยืนยันว่าดี
รองเท้ายืนยันว่าดี
อ่า
อ่าอันนี้บอกได้จริง
ป่าเดี๋ยวพวกพี่ไปก่อนละก่อนจากก็คืออยากให้น้องๆในระหว่างที่
ๆอ่า
ยังอยู่ด้วยกันในรั้วโรงเรียนนะก็คืออยากให้ทุกคนแบบว่าช่วยกันสร้างวีรกรรม ในวัยเรียนหรือวีรเกียนในวัยลำอ่า
อืม อ่ามึงจะล
คือ
แล้วก็ลำในเวลาเกียน
อ่า สร้างวีรกรรมวีรเกียนเนี่ย
ำอืม
ให้เพื่อนๆจดจำ
อืม
เป็นวีรกรรมตลกตลกสนุกเอาไว้เล่ากันนะ ขอให้โชคดีครับทุกคนพี่ไปก่อนแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าพี่ไปก่อนแล้วโอเคสวัสดี ครับสวัสดีครับ กูลองนึกดีๆแล้วอ่ะ
อ่า
กูว่าไอเด็กกลุ่มเนี้ย แม่งเหมือนเราตอนเรียนเลย
เออใช่ ชัดเลย
อ่า
แต่ก่อนพวกเราตอนเรียนอยู่นี่เราก็เป็นกลุ่มใหญ่ม.ปลายคบกันห้าห้องห้าห้องห้า
อ่า อ่าใช่
หกเจ็ดแปดแต่ก่อนเราก็เป็นกลุ่มเนี้ยเหมือนไอ้คณะหลองเนี่ยไอ้เด็กพวกเนี้ยแหละ
อ่า แต่บางทีเราเข้าใจอย่างหนึ่งว่าบางทีเราโดนผู้ใหญ่แบบสอนอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ
อืม อ่า
บางทีเราก็รู้ว่าบางทีเราเราไม่จำเราไม่เก็ตหรอก
อ่า
แต่เมื่อวันหนึ่งเราผ่านมาแล้วอ่ะ
อ่า
เราก็จะเข้าใจ กูก็หวังเพียงแต่ไอเด็กไอเด็กพวกนี้สักวันเนี่ยเมื่อมันจบไปแล้วอ่ะ
อืม อ่า
หรือว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะรู้ว่า มันคืออะไรอ่ะ
อ่า
อ่า
แล้วมันคืออะไร
ไม่รู้ตอนนี้กูยังไม่รู้เลยว่าคือคือคืออะไร แต่กูเชื่อว่าสักวันมันต้อง
เอาเนี่ยมึงไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้แต่สักวันกูว่ามันต้องเชื่อต้องรู้ไง
ว่าคืออะไร
ไม่รู้ไง
เอา
ก็จบมานานแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ก็เชื่อว่าสักวันมันต้องมีหวังว่าสักวันเด็กพวกนี้มันต้องรู้
เอา เหรอ
เออว่าสักวันมันต้องรู้อะไร
อ๋อ กูก็อยากจะรู้ว่ามึงรู้เปล่าว่ากูรู้อะไร
อ่ะ รู้อะไร
อ่ะ
มึงรู้อะไร
อ่ะให้ทาย
กูจะไปรู้เหรอว่ามึงรู้รู้อะไร
อ้าว หรือไม่รู้อะไร
หรือรู้ว่าไม่รู้อะไร
FEDFE ยังกับบอยแบนด์เนาะ โอ้เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยแก คือแบบคือแบบคือแบบว่าแบบอยากให้โลกรู้อยากให้โลกรู้จุงเออเป็นไงเป็นไงเห็นอะไรยังเห็นอะไรยังเห็นของเด็ดยังนี่เลยโอ้โหสุดโต่งลำโพงวัดเห็นยังอะไรอะไรอะไรนี่ของเด็ด ของเด็ดเข้ามาเลยกล้องเข้ามาเลยอ่านี่เลยของเด็ดเอ้ยไม่ใช่ ด้วยความที่แบบว่าพี่ต้าพี่ยัตเนี่ยเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของ Nanyang จนนี่ครับรองเท้า Nanyang ครับ ได้จัดทำรองเท้า ที่เขาเรียกว่ารุ่นพิเศษ Limited Edition เป็นนี่เลย FEDFE ยังกัน Nanyang รองเท้า Nanyang รุ่น FEDFE ครับ ไม่คิดไม่ฝันว่า รองเท้าที่เราใส่เฟี้ยวตั้งแต่เด็กเนี่ย มันจะมีชื่อแก๊งของเราติดอยู่ที่รองเท้าครับมันจะมีรุ่นที่แบบว่าเป็นรุ่นของเราเองฮะคือตอนนี้อ่า พวกพี่ FEDFE กำลังเห่อมากฮะ เมื่อคืนก็เอาไปนอนกอดตื่นเช้ามาก็ชงแดกกับน้ำร้อนนะฮะผมแป๊บหนึ่งกำลังเห่อรักมากคู่เนี้ยรักมาก บอกอยากจะบอกว่ามันรู้สึกฟินมากครับหลังจากที่เห็นรองเท้า Nanyang FEDFE ครั้งแรกอยากได้หรือเปล่าอันแน่อยากได้อะดิ ใครอยากได้บ้างครับ Nanyang รุ่น FEDFE ครับ เรามีแจกครับผมง่ายมากครับเพียงแค่คอมเมนต์มาข้างใต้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 ครับให้เล่าวีรกรรมสมัยเรียนวีรเกียนสมัยลำครับคือวีรกรรมวีรเกียนที่เราเคยทำเมื่อสมัยเรียนครับเล่ามาข้างใต้นี้ครับแล้วก็พร้อมบอกเบอร์รองเท้าและชื่อที่อยู่ติดต่อกลับครับ วีรเกียนของใครครับเด็ดสุดเฟี้ยวสุดสุดจ้าวาบอยสุดครับ เตรียมตัวรับไปเลยครับกับรองเท้า Nanyang รุ่น FEDFE ครับส่งกันเข้ามาเยอะๆครับขอย้ำครับไม่มีขายนะครับเราแจกอย่างเดียวครับผม
Nanyang FEDFE